ผมนี่เกลียดที่สุดนะครับก็คือการผูกขาดทุกประเภทแล้วประเด็นปัญหาบ้านเมืองของเราวันนี้เนี่ยคือการผูกขาดมันคืบเข้ามาครอบคลุมเกือบทุกชีวิตทุกรายละเอียดชีวิตของประชาชนรวมไปถึงการเมืองด้วย พวกผมที่มาอยู่พรรคที่ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยมันมีเหตุผลของมันนะครับเพราะว่าแนวความคิดของเราเนี่ยมันเป็นชุดความคิดที่ พูดกันตามตรงเลยเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถนำเสนอได้ในพรรคใหญ่ถ้าเรามองว่าเรื่องของการผูกขาดคือต้นตอของปัญหาเนี่ยนะครับตัวเลือกท่านแทบจะไม่มีเลยนะครับปัญหาเรื่องของค่าครองชีพเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาสำคัญที่เราจะมาแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนและมันไม่สามารถที่จะแก้ด้วยการลดแลกแจกแถมได้อย่างเดียวนะครับมันต้องไปรื้อที่ต้นตอของปัญหารื้อที่โครงสร้างเพราะวันนี้เนี่ยประเด็นที่เป็นปัญหามากที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนคือมันไม่หนีเรื่องปากท้อง
ครับ
แล้วก็เรื่องความกังวลต่อโอกาสในอนาคตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงได้เน้นเรื่องนี้แต่แรกไม่ใช่เป็นเพราะว่าเรา มองว่าไม่มีปัญหาอื่นๆนะครับแต่ว่าปัญหาสังคมปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับปัญหาการศึกษาปัญหาเรื่องมาตรฐานคุณภาพสาธารณสุขทุกอย่างเนี่ยมันแก้ได้เนี่ยเศรษฐกิจมันต้องโตก่อนเศรษฐกิจมันต้องดีแล้วประชาชนต้องท้องอิ่มครับนะครับคนกรุงเทพตอบรับดีมากนะครับลงพื้นที่เนี่ยจะสังเกตนะครับ
ครับ
คือป้ายแรกที่เราติดเลยเนี่ยเราก็สร้างความฮือฮานะครับก็คือป้ายประกาศจะยกเลิกแบล็คลิสต์เพราะอะไรเขาจะได้กู้ยืมเงินได้นะวันนี้เนี่ยต้องพึ่งพานายทุนนอกระบบอัตราดอกเบี้ย
ยกเลิก
20% ต่อเดือนเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ข้อเสนอของเราเนี่ยเป็นข้อเสนอเช่นเดียวกับเรื่องพลังงานนะครับในการที่จะเข้ามาแก้ปัญหาที่ต้นตอสร้างการแข่งขันนะครับให้เป็นธรรมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่ปัญหามันชัดมาตั้งแต่แรกนะครับทำไมเราสามารถที่จะพูดเรื่องนี้และชี้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเห็นเรื่องนี้
ครับ
ก่อนได้เป็นระยะเวลาเป็นปีนะครับแล้วทำไมท่านต้องมาพยายามเร่งรัดที่จะขอต้องไปขอกกต.เพราะว่ามันช่วงเลือกตั้งที่จะของงบประมาณมาหมื่นล้าน เพื่อที่จะช่วยเหลือแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ
ให้พ้นช่วงการเลือกตั้งไปแล้วหลังการเลือกตั้งไปแล้วไงอะนะผมบอกเลยนะครับหลังการเลือกตั้งไปพี่น้องประชาชนก็จะเจอปัญหาแบบเดิมเราประกาศชัดอีกครั้งนะครับเราสู้กับอะไรผมนี่เกลียดที่สุดนะครับก็คือการผูกขาดทุกประเภทแล้วประเด็นปัญหาบ้านเมืองของเราวันนี้เนี่ยคือการผูกขาดมันคืบเข้ามาครอบคลุมเกือบทุก ชีวิตทุกรายละเอียดชีวิตของประชาชนรวมไปถึงการเมืองด้วยนะและนี่คือสาเหตุที่วันที่ 14 พฤษภาเนี่ยนะฮะ ประชาชนต้องเลือกให้ดีพวกผมที่มาอยู่พรรคที่ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยมันมีเหตุผลของมันนะครับเพราะว่าแนวความคิดของเราเนี่ยมันเป็นชุดความคิดที่ พูดกันตามตรงเลยเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถนำเสนอได้ในพรรคใหญ่ พรรคยิ่งใหญ่เท่าไหร่นะฮะความจำเป็นที่จะต้องมีปัจจัยสนับสนุน ความจำเป็นที่ต้องใช้เงินยิ่งมาก
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นการพึ่งพานายทุนยิ่งเพิ่มขึ้น โอกาสที่จะเป็นอิสระอย่างเราในการที่นำเสนอเรื่องแรงๆแบบนี้เนี่ยแทบจะไม่มี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าเรื่องของการผูกขาดคือต้นตอของปัญหาเนี่ยนะครับตัวเลือกท่านแทบจะไม่มีเลยนะครับคือสู้ครั้งนี้ ทุ่มสุดตัว
ครับ
เทหมดใจนะครับแล้วก็ผมมั่นใจนะครับว่าแนวทางการเมืองของเราเนี่ยเป็นแนวทางที่ประเทศต้องการ
อืม
ผมขอพูดในอุดมการณ์ทางการเมืองของเราก่อนนะครับของเราเนี่ยเป็นหลักเสรีนิยมประชาธิปไตยนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดหายไปในวงการการเมืองไทยนะความหมายของเราคืออะไรเนี่ยก็คือพวกผมเนี่ยเคารพความเห็นต่างจริงๆนะครับเรายอมรับเลยว่าคนมันคิดไม่เหมือนกันนะครับแล้วเราเคารพสิทธิที่จะคิดไม่เหมือนกันไม่ได้ผลักว่าใครคิดไม่เหมือนเราต้องไปต่างไปอยู่เมืองนอกนะครับเราไม่ได้
ครับ อืม ครับ
มีความรู้สึกว่าเราเองต้องเป็นผู้ผูกขาดชุดความคิดประชาธิปไตยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคือประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะอยากได้สิ่งที่ต่างกันนะครับเราได้ยินคุณทุกคน
อืม
นะฮะและเราพร้อมที่จะทำในส่วนของตรงนี้เนี่ยเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทุกคนสร้างโอกาสให้กับคนไทยครับ
ครับ